ครับกำลังจะ พาทุกท่านนะครับ ไปเก็บผึ้งกันนะครับ อุปกรณ์ในการเก็บก็มีดังนี้นะครับ มีกล่อง มีขาตั้ง มีน้ำแล้วก็มี หม้อสำหรับใส่รวงนะครับ
นี่เด้
อ้าวถึงแล้ว <laughs> นี่แหละครับอยู่บ้านคนก็ได้นะครับ บางคนบอกว่าต้องอยู่ในป่าหรือเปล่า นี่แหละครับ อุปกรณ์การเก็บ เราก็ใส่ซาเล้งมาแล้วก็ ลังที่เราจะเอาก็คือลังนี้ครับอยู่หน้าบ้าน นะครับ ขนุนก็ดก เราก็เอา มาวางหน้าบ้านได้สำหรับคนที่ ไม่มีพื้นที่นะครับ
อ่าเป็นนักแข่งจังวะ มันขายบ่ได้เพราะอยู่หุ่นน่ะมันจะมาขายพี่วะ
อ่านี่แหละครับลุงโรจน์ กำลังจะเก็บ รวงผึ้งให้ชมนะครับ เป็น รวงผึ้ง เป็นกล่องผึ้งของ บ้านน้องสาวนะครับเอาไว้หน้าบ้าน
มาเลยลูกเอ้ย มันมีสามารถเออ ดีแฮะ
หนัก น่าจะสักกี่ขวดครับลุงแบบนี้
เอาครูวัดมายกเบิ่งเด้อ
ดูหนักมากเลย
มา
เสร็จแล้ววิธีการต่อไปเราจะจะวางกล่องล่อ กล่องหลอก กล่องเปล่านะครับ เอากล่องเปล่านะครับ มาวางล่อไว้ตรง จุดเดิม จุดเดิมที่ ที่เรายกออกมานะครับ เดี๋ยวลุงโรจน์จะใส่คอนให้ชมด้วย เราจะเอากล่องหลอก
เนี่ยไม่นะนางเสียดีนะครูเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ไม้ต้องหนาๆอย่างนั้นนะ
นี่หมอนี่
หนึ่งเซน
ไทยบ่ได้เนาะ
ครับหนึ่งเซน ลุงโรจน์ก็เตรียมยางไว้ด้วย
เออมันจะเหนียว
เอาไว้รัดคอนนะครับ
เอ้ยเนาะก็อยู่เนาะจนเปิดหมดแล้วเนาะ
ฮะเป็นยังไงครับ
มันดูได้เนาะ
อืม
สรุปเด้อมือสันมันดีนะมันนี่นะ
ลุงโรจน์ก็จะเริ่ม เปิดฝานะครับ
มันเก็บไม่เกี่ยวกับพอให้ดีนะโอ้ยมันจนปีนเหมือนละคูเนี่ย
ครับ ต้องค่อยๆใช้ความนุ่มนวลนะครับ นุ่มนวลสุดๆในการเปิด ลุงโรจน์ก็จะเปิดแง้มดูก่อนว่าทิศทางเป็นยังไง ทิศทางดวงเป็นยังไงนะครับ
โอ้ยมันติดตัวนั่น มันยกได้บ่นะครูออนมันหักดินี่ คุณ คุณ มันติดพุ่นเลยพุ่นน่ะ มันดูเถอะเนาะ โอ้ยหังเก่า รุ่นรุ่นแรกเลยนะ
ครับ
พุ่นน่ะ
ฉ่ำมากครับ เนื้อฉ่ำมาก ใครจะจองครับเนี่ย
อันนี้มันเป็นระเบียบมันเนาะไป
ดูความฉ่ำ ดูความฉ่ำของน้ำผึ้งแท้ อันนี้ไม่ใช่สวนทอฝันเป็นสวนของลุงโลดห้วยยางขาม <laughs> สวยมากครับเกสรตรงไหนครับลุงชี้หน่อย
เกสรบ่ครับ นี่ครับ
เห็นว่าเป็นยาอะไรนะ
อย่าโดบว่าผู้ใช้มา
ไวอาก้าเห็นเขาว่านะ
ประมาณวางสั้นละเขาว่า
นี่แหละครับฉ่ำมากส่วนหนึ่ง
อันเดียวกันนั่นละแต่มันหักนั่น
รังเดียวกันแต่หัก
เพิ่นเฮ็ดแน่นโพด
เขาทำไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่หักไปก็นี่ครับหักจากส่วนนี้ไป เดี๋ยวเราก็จะเก็บคืนธรรมชาตินะครับตัวหนอนตัวอ่อน เรียบร้อยแล้วครับการเก็บผลผลิต ก็น่าจะได้สักสี่ห้าขวดนะครับที่ลุงแกบอก ครับวันนี้มาเก็บผลผลิตผึ้ง ได้เต็มหม้อเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปแยก น้ำผึ้งนะครับ
เออ
ของลุงโลดนะครับ มีทั้งหมด ตอนนี้สี่ถังแต่ว่าอาจจะมากกว่านี้ถังหนึ่งกี่กิโลครับสามสิบกิโลพอดี
สามโล สามสิบโลอันนี้โลหนึ่ง ถังนี่โล
สามสิบโลถังหนึ่งโลประมาณยี่สิบเก้ากิโล นะครับมีทั้งหมดปัจจุบันนี้สี่ถัง อ่ามีทั้งหมดสิบสองขวด นะครับ
นี่
อ่าเนี่ยครับยกให้ชม
นี่ก่อน
ดูน้ำผึ้งนะครับ ใสแค่ไหน
นี่อันนี้นะมึงเกตเอละนั่นมันไม่ได้เกต
เกรดเอ นี่เกรดเอมีทั้งหมด สาม สามกล่อง
สามกล่องครับสี่กระติก
สี่กระติกแต่นี่ยังเก็บไม่หมดนะครับ
เออยังเอาว่าเบิร์ดครับเนี่ย
ยังเอาไม่หมดเพราะฉะนั้นใครอยากได้น้ำผึ้งแท้นะครับ ลุงขวดเอ่อลุงขายขวดเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
ลุงบอกว่า ราคาปลีกสามร้อย เนาะราคาส่งสองร้อยห้าสิบ
ครับ
หรือจะ ถ้าจะเอาเยอะก็โทรมาคุยกันก็มี
ครับครับ
มีลดให้โยเอาเยอะลดให้โยนะครับ
มีเยอะ มีอยู่ครับมี
นี่แหละครับดู ความเข้มข้นของน้ำผึ้งนะครับดูสี
อันนี้เกรดเอเลยครับเนี่ย
เกรดเอครับที่ไปเก็บกันเมื่อกี้
เออ
นะครับ ของแท้แน่นอนครับไม่มีผสม
กินข้ามปีหลายปีได้
พอจะบอกเบอร์โทรได้ไหมครับถ้ามีคนสนใจ
เบอร์โทรผมนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
แปดห้าหกสามห้าหนึ่งห้า
เอ่ออีกรอบหนึ่งให้ให้ลงพูดเดี๋ยว
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
แปดห้าหกสาม ห้าหนึ่งห้าครับ
โอเคครับผมลุงโรจน์นะครับห้วยยางขาม ตำบลห้วยยางขาม อำเภอจุน จังหวัดพะเยานะครับ โทรมาตามเบอร์นี้ถ้าใครสนใจน้ำผึ้งแท้ ครับผม